สวัสดีค่ะผู้จัดการ
ทำไมยังเรียกเขาว่าผู้จัดการอยู่อีกล่ะ
เออขอโทษค่ะ
ผมเคยบอกแล้วไง คุณไม่มีทางชนะผมได้หรอก
ถ้าไม่ใช่เพราะว่าอาของนายอ่ะ นายก็ไม่มีทางได้ตำแหน่งนี้มาง่ายๆหรอก
แล้วแต่เธอจะคิด แต่ตอนเนี้ยฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ สั่งอะไรเธอก็ต้องทำ ถ้าเธอรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมอ่ะ เธอก็ลาออกไปดิ ก็ทำได้แค่นี้แหละ
เดี๋ยวหนูช่วยเองค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะหนู
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปเช็คอินที่ล็อบบี้นะคะ นี่ค่ะ เช็คอินได้ที่นี่เลยค่ะ
น้องคะสวัสดีค่ะ
พนักงานหน้า front คะ มีแขกจะเข้าพักค่ะ
แขกที่ไหนอะดูสภาพป้าเขาดิคงไม่มีปัญญาพักที่นี่หรอก หนูจะแนะนำป้าให้นะคะ ซอยข้างๆเนี่ยมีโฮสเทลราคาถูกๆเยอะเลย
แต่คุณยังไม่ได้บอกราคาฉันเลยนะคะ คุณจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าฉันไม่มีปัญญามาพักที่นี่อะ
ที่นี่คืนละ5,000ค่ะ จะเช็คอินเลยไหมคะ
คืออย่างนี้นะคะคุณผู้หญิงพอดีทางโรงแรมเรา facility ค่อนข้างเยอะมีทั้งฟิตเนสซาวน่าแล้วในห้องก็ยังมีมินิบาร์ทานได้ไม่อั้นราคาเลยค่อนข้างจะสูงหน่อยอะค่ะ
งั้นฉันขอไปดูห้องก่อนแล้วค่อยตัดสินใจได้ไหมคะ
ได้สิคะยินดีค่ะ มิ้น
ไม่ได้เธอคิดอะไรของเธออยู่เนี่ยป่านนี้ตังค์เขาก็ยังไม่จ่ายเลย ป้าไปเถอะค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาพวกหนู
มิ้นพูดอะไรอะทุกคนที่เข้ามาในโรงแรมเราคือแขกเราหมดเลยนะ
นี่ยาหยีเธอยังคิดว่าตัวเองเป็นผู้จัดการอยู่เหรอถึงได้กล้ามาสั่งคนอื่นอ่ะ
งั้นเดี๋ยวหยีพาคุณผู้หญิงคนนี้ไปดูห้องเอง ไปเถอะค่ะเดี๋ยวหนูพาไปดูห้องเอง
อยู่เดี๋ยวนี้ยาหยี ถ้าควรไปทำหน้าที่แม่บ้านของตัวเองให้ดีกว่านี้ดีกว่านะ
ก็เธอไม่ทำหน้าที่ของเธอฉันก็เลยต้องทำแทนไง
ผู้จัดการคะ ฉันมีเรื่องด่วน
ขอบคุณหนูมากเลยนะจ๊ะ
การบริการลูกค้าเป็นหน้าที่ของหนูอยู่แล้วค่ะ
เมื่อกี้ฉันได้ยินว่าเหมือนหนูเคยเป็นผู้จัดการเหรอ ทำไมตอนนี้ถึงกลายมาเป็นแม่บ้านล่ะ
อาจจะเป็นเพราะความคิดหนูไม่ตรงกับผู้บริหารมั้งคะ
งั้นเล่าความคิดของหนูให้ฉันฟังเล่นๆหน่อยได้ไหม
หนูคิดว่าในธุรกิจโรงแรม Facility ไม่ใช่ปัจจัยหลักในการแข่งขันของธุรกิจโรงแรมค่ะ แต่การให้บริการด้วยใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดทำให้เราเหนือกว่าโรงแรมอื่น เพราะฉะนั้นทุกคนที่ก้าวเข้ามาในโรงแรมเราก็ถือเป็นแขกสำคัญของโรงแรมเรา แบบนี้ลูกค้าก็คงจะติดใจแล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าฝ่ายบริหารไม่ถูกใจความคิดของหนูนี่ ถึงต้องลดตำแหน่งให้หนูอะเป็นแม่บ้านอีก แล้วหนูพาฉันมาชมห้องแบบเนี้ยหนูไม่กลัวโดนว่าเหรอ
หนูทำงานที่นี่มาตั้งแต่เรียนจบรวมแล้วก็4 ปีกว่า หนูรักที่นี่มากค่ะ หนูไม่กลัวโดนว่าหรอก แค่อยากทำทุกอย่างให้โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่ดีที่สุด ต่อให้หนูต้องรับหน้าที่เป็นแม่บ้าน หนูก็จะไม่ทิ้งที่นี่แน่นอนค่ะ
ไล่พวกเขาไปซะ
รับทราบครับ
นี่โต๊ด
ขอโทษทีนะ เรียกผมว่าผู้จัดการ
ผู้จัดการคะ ที่คุณทำหมายความว่ายังไง
คำถามเนี่ยฉันต้องถามเธอมากกว่า เอาคนที่น่าสงสัยแบบเนี้ยเข้ามาในโรงแรมได้ไง
ฉันแค่พาลูกค้าท่านนี้มาชม facility ของโรงแรมเรา
แล้วเขาจ่ายตังค์เช็คอินแล้วเหรอ
ยังค่ะ แต่ว่า
เอ้า แล้วเขาจะเป็นลูกค้าได้ไง แล้วยังพาเขามาชมห้องก่อนอีกคิดว่าโรงแรมเราเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือไง ที่จะพาคนอื่นมาเดินเล่นแบบนี้ก็ได้ เอาตัวป้าคนนี้ออกไปได้แล้ว
เดี๋ยวก่อน ผู้จัดการนะคะ ตามกฎของโรงแรมแล้วอ่ะ การพาแขกชม facility ชมห้องก่อนอ่ะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ
เธอไม่ต้องมาสั่งสอนฉัน เธอเป็นแค่แม่บ้าน ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉัน
เออคุณผู้จัดการคะ ปกติเวลาจะซื้อของยังต้องถามราคาก่อนเลย ทำไมที่นี่บริการลูกค้าแบบนี้ ฉันจะร้องเรียนคุณ
ตังค์ยังไม่จ่ายสักบาทเลย คุณจะมาร้องเรียนอะไรผม นี่ผมจะบอกอะไรให้นะ คุณอาผมอ่ะเป็นผู้บริหารที่นี่ ร้องเรียนไปอ่ะก็มีผลอะไรกับผมหรอก เอางี้แล้วกัน จะพักหรือไม่พัก ถ้าจะพักอ่ะก็ไปจ่ายเงินที่ฟอนต์ถ้าไม่พักก็ออกไปซะ อย่ามาเกะกะโรงแรมผม
ให้บริการแบบนี้ไม่มีใครก็อยากมาพักหรอก
เดี๋ยวก่อน
จะอะไรกับฉันอีก
ค้นตัวมันก่อนออกไปด้วย
ได้ครับผู้จัดการ
นี่ผู้จัดการต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ยายป้าเนี่ย เดินไปเดินมาอยู่ในโรงแรมตั้งนาน ใครจะรู้มันขโมยอะไรไปบ้าง
หยีก็อยู่กับผู้หญิงคนนี้ตลอดอ่ะ เราก็แค่เดินชมห้องเฉยๆ จะขโมยอะไรไปได้
หรอ งั้นก็ค้นตัวยายนี่ด้วย
นี่จะทำเกินไปแล้วนะ
ยายหยี ทำไมเธอต้องปกป้องคนแปลกหน้าขนาดเนี้ย หรือว่าพวกเธอจะเป็นพวกเดียวกัน ค้นตัวมัน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
คุณอาครับ คุณอามาทำอะไรที่นี่ครับ
ก็ท่านประธานกำลังจะมาตรวจเช็คโรงแรมสาขานี้ นี่แกทำอะไรกันเนี่ย
ก็ยาหยีดีครับ มันชอบขวางผม ผมก็เลยจัดการป้าเนี่ย
ปล่อยมันไปเถอะ ให้ทุกคนเตรียมตัวต้อนรับท่านประธานให้เรียบร้อยแล้วกัน
ได้ครับ แล้วท่านประธานจะเข้ามากี่โมงล่ะครับ
เบน
ท่านประธาน
ฮะยายป้าเนี่ยนะประธาน
เป็นไปได้ไงวะเนี่ย
ท่านประธานมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
งานเข้าแล้วกู
เบน นี่คุณมีเวลามาตรวจสาขานี้ด้วยเหรอ เห็นรายงานต่างๆคุณยังไม่ได้ส่งให้ฉันเลยนะ
ผมกลัวผู้จัดการใหม่ที่นี่ยังไม่ค่อยรู้งาน ผมก็เลยต้องเข้ามาเช็คหน่อยครับ กลัวจะทำให้ท่านประธานไม่พอใจ
ใช่ ฉันไม่พอใจผู้จัดการคนนี้มากๆเลย คุณว่ามาเลยว่าคุณจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง
เรื่องวันนี้เหรอครับ มันน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับ
เข้าใจผิดงั้นเหรอ ฉันแค่ขอเข้าชมโรงแรมนี้นิดๆหน่อยๆ ผู้จัดการคนนี้ไล่ฉันออกไปอย่างกับหมูกับหมา
คุณครับ ถ้าผมรู้ว่าท่านน่ะเป็นท่านประธานน่ะ ผมไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอนครับ
แล้วถ้าฉันเป็นลูกค้าธรรมดา เธอก็จะทำแบบนี้เหรอ ข้อปฏิบัติข้อที่หนึ่งของเรา ก็คือการปฏิบัติต่อลูกค้าอย่างพึงพอใจ รักษาชื่อเสียงของโรงแรมเรา คุณเป็นถึงผู้จัดการ ไม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพนักงาน และยังจะมาปฏิบัติตัวแบบนี้กับลูกค้าอีก นี่แหละนะ เด็กเส้น แล้วเมื่อกี้ผู้จัดการคนนี้ยังบอกว่าอาเขาเป็นผู้บริหาร คุณรู้จักไหม
ไม่ครับ ไม่รู้จัก
ฮะ ไม่อัพเนี่ย
ไม่รู้จักงั้นเหรอ แล้วเรื่องแบบเนี้ยจะจัดการต่อยังไงดี
ไล่ผู้จัดการคนนี้ออกครับ และประกาศให้พนักงานทุกคนทราบ เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างครับ
ผู้จัดการครับ ผู้จัดการครับ
คุณอาครับ แต่ผมเป็นหลานคุณอานะ
เฮ้ยผมไม่รู้จักคุณ
พอได้แล้วเบน งั้นเรื่องเนี้ยคุณจัดการด้วยละกัน
ครับ เดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้
ยาหยี ตามฉันมา
ค่ะท่านประธาน
เลขามานี่สิ
ค่ะท่านประธาน
จากวันนี้เป็นต้นไป ยาหยีเป็นผู้จัดการของโรงแรมนี้ มีใครไม่เห็นด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่มีครับ
ถ้าไม่มีปัญหาอะไร งั้นก็เลิกประชุมแค่นี้ค่ะ
ท่านประธานคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะที่ให้โอกาสหยี งั้นหยีขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ท่านคะ
สร้อยของเขาเหมือนสร้อยของลูกสาวฉันเลยอ่ะ
หรือว่าจะเป็นคุณหนูที่หายตัวไป
ถ้าลูกฉันยังไม่หายไปอายุก็น่าจะพอๆกับยาหยีเลย
สายแล้ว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 โอ๊ย นี่คุณทำอะไรเนี่ยจูบแรกของฉัน
นี่ผมโชคดีหรือผมโชคร้ายกันแน่เนี่ย
แย่แล้วทำไงดี
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณเดี๋ยวก่อน
ทำอะไรเนี่ย ตกใจหมดเลย
ขอโทษนะครับ วันนี้หนูโชคดีมากเลยนะที่เจอพี่เนี่ยฮะทำไมหนูไปเดินเล่นที่จอดรถคนเดียวแบบนั้นน่ะหืมันอันตรายนะรู้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พาไปหาเจ้าของนะ ไปนอนกัน เฮ้ย นี่ คุณคือผู้หญิงคนเมื่อวานนี่ คุณเข้ามาได้ไงอ่ะ
เออ
นี่ อย่าบอกนะว่า คุณคือหมาตัวนั้นอ่ะ
ก็ใช่อะค่ะ
นี่ ล้อเล่นปะเนี่ยหมากลายเป็นคนเนี่ยนะ
ก็เป็นความผิดนายนั่นแหละ คือฉันอะถูกคำสาปมาตั้งแต่ต้นตระกูล ถ้าจูบกับผู้ชายเมื่อไหร่แล้วก็จะกลายเป็นหมา6 ชั่วโมงทุกคืน และถ้าครบ100 วันยังไม่ได้ถอนคำสาปแล้วก็
จะเป็นยังไงเหรอ
ฉันก็จะเป็นหมาตลอดไป นายต้องช่วยฉันถอนคำสาปนะ นะ
ถอนคำสาป ฉันเนี่ยนะแล้ว ฉันต้องทำไงอ่ะ
นายยังไม่รู้อีกเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
งั้นนายต้องไปดู A Good Day to Be a Dog ซีรีส์เกาหลีจาก Viu Original คำตอบอยู่นั่นแหละ
ซีรีส์เกาหลีคำสาปนี้ภาษาเกาหลีป่ะ ผมไม่รู้ภาษาเกาหลีนะ
รับชมซับไทยได้วันเดียวกับที่เกาหลี on air ทุกวันพุธเวลา 20:15 ที่วิวที่เดียว